วันนี้น้องผมมาหาครับ แล้วก็ได้เวลาทำอาหารรับแขกบ้านกันอีกครั้งไปะเข้าครัวกันเถอะ ครัวใหญ่ EP 3 กลับมาอีกครั้งนะครับทำอีกแล้วทำแม่งจะเป็นคอนเทนต์หลักมากกว่าคอนเทนต์เกมซะอีก แน่นอนครับผมทำอาหารบ่อย แล้วก็จะมีเรื่องให้ทำอาหารเสมอ อย่างวันนี้มีญาติผมมานั่นก็คือไอแอชลีย์ผู้ที่มีเรื่องเล่าซี่คนไปทั่วนะครับผมวันนี้มันไปเป็นตากล้องให้ผมนะครับก็พ่อผมก็ไปนั่งพักผ่อนแล้ว ผมก็จะมีเมนูรับแขกเสมอ ก็ต้องดูว่าแขกแต่ละคนก็เป็นคนประเภทไหน อย่างแอชลีย์เนี่ยก็เป็นคน <laughs> อิสตันบูล <laughs> คือน้องมันมาบ้านผมทีไรอ่ะแล้วเขาติดใจเมนูหนึ่งเสมอ นั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าหมูอบสับปะรดครับ วันนี้เราจะมาทำหมูอบสับปะรดกัน แล้วก็อย่าลืมเสมอครับ อาหารไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ละคนมีสูตรของใครของมัน ฉะนั้นถ้ามึงไม่พอใจ มึงก็แค่ปิดคลิปมันยากตัวไหนมาต้มไม่ต้องมาติไอ้เหี้ยกูทำของกูอย่าเสือกเรามาเริ่มที่หมูของเรากันดีกว่า หมูอบสับปะรดเนี่ยมันก็เหมือนสเต็กหมูนั่นแหละครับ แต่แค่ว่าเราจะทำมาให้ความสุกมันเปื่อยกว่า เราจะทำให้ texture ของมันจะดูนุ่มนิ่มกว่านะครับ มันคล้ายกับสเต็กเลยวิธีการทำใกล้ๆกันเลย ขั้นตอนที่ผมทำเนี่ยจะเป็นขั้นตอนการทำแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่มีพิธีรีตองมากนัก มีแค่เวลาและความใจเย็นของเรา เนื้อหมูของเราเนี่ยเราใช้เป็นสันคอหมูนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีสันในสันนอก แล้วแต่ความชอบ แต่สำหรับผมส่วนของหมูที่เหมาะกับการทำสเต็กหรือพวกอบๆที่มีมันแทรกหน่อยๆเนี่ยสันคอเท่านั้นที่คือ the best ส่วนพวกสันในสันนอกก็ช่างแม่งอะกูแค่ชอบสันคอ everything is สันคอจะทำเหี้ยอะไรก็สันคอหมด ถ้าเป็นเนื้อวัวผมเคยบอกว่าผมจะไม่ล้างอะไรเลยก็แค่ซับน้ำเฉยๆแต่ถ้าเป็นเนื้อหมูเราต้องล้างนะครับเนื้อหมูไม่เหมือนเนื้อวัวนะครับเราต้องล้างเสมอวิธีการล้างก็ไม่ยากครับใส่น้ำเปล่าใส่เกลือแล้วแต่นะครับจากนั้นก็ล้างเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีแบบน้ำคาวเลือดของมันเนี่ยเราล้างจนกว่าคาวเลือดของมันจะจางหรือน้ำมันจะใสๆหน่อย ไม่ต้องขนาดใสเป๊ะก็ได้แต่ให้มันแบบว่าหายคาวเลือดไปหน่อยนะครับเมื่อเราล้างได้ในระดับหนึ่งแล้ว จากนั้นเราก็จะทำการมาหั่นหมู แล้วก็ทำการหมักหมูกัน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนี้เราจะต้องทำตัวเองให้สะอาดเข้าไว้ หัวช่างมันมือสะอาดไว้ก่อนมาเตรียมตัวกันดีกว่า ถ้าคุณเอาเนื้อหมูมาจากช่องฟรีซคุณก็ต้องรอให้มันน้ำมันคลายตัวให้มันหายแข็งก่อน แต่ถ้าเอามาจากช่องแช่ปกติ ไม่ต้องรอให้มันอุ่นก็ได้ครับ ก็เอามาล้างเอามาทำพิธีกรรมในการทำอาหารได้เลย ต่อไปเมื่อเราล้างหมูเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอีกนิดนึงนั่นก็คือการซับน้ำในตัวหมูออกครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเอาแห้งสนิทแต่ให้มันประมาณนึงดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ขับน้ำในตัวหมูออกมา ขั้นตอนในการหั่นหมูอันนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเราหั่นหนาเกินไปหมูจะไม่สุกหมูไม่สุกนี่น่ากลัวมากครับการกินเนื้อหมูต้องสุกเท่านั้น หั่นบางเกินไปมันก็เล็กจนละลายเปื่อยหายไปเลย เราต้องหั่นในประมาณหนึ่งก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมมีดกันก่อน มีดที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นมีดอะไรก็ได้แต่ขอเป็นมีดที่ใหญ่หน่อยเราไม่ควรใช้มีดเล็กอย่างนี้หั่นไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักของมีดกับน้ำหนักเนื้อมันจะไม่สมมาตรกันจะทำให้ตัวเนื้อหมูเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเราต้องใช้มีดที่ต้องมีความยาวและความใหญ่ในระดับหนึ่งประมาณ ประมาณนี้ก็ได้หรือแนะนำเลยเอาชัวร์ๆก็มา มีดยอดกุ๊กแดงมังกรตีมาจากเหล็กน้ำพีบงบันได้สบายโว้ย วะช้าโดนด่าแน่เล่นมีดนะครับโดนด่าอีกแล้วบอกเสมอถ้าเราระวังตัวดี ผีเหี้ยอะไรทำมึงไม่ได้หรอกแต่ก็อย่าทำตามนะผมบอกไว้ <laughs> ต่อไปที่สำคัญคือมีดคุณต้องคมเพราะว่าถ้าไม่คมมันจะทำให้การลงน้ำหนักอาจจะมีปัญหาและมีดอาจจะบาดมือได้มีดคมมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากก็ถ้าคุณลับมีดเป็นก็ควรจะลับมีดก่อนจะหั่นเนื้อทุกครั้งเนื้อที่ผมใช้ในตอนนี้เป็นสันคอน้ำหนักประมาณ8ขีดนะครับวิธีการหั่นเนี่ยเราจะหั่นเป็นคล้ายๆเหมือนเนื้อชาบูแต่หนากว่าประมาณครึ่งข้อนิ้วไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้แต่ให้มันมีความหนาในระดับหนึ่งวิธีการหั่นเนื้อหมูเอาละตรงนี้สำคัญมากนะครับก่อนอื่นเรามาดูการจับมีดก่อนการจับมีดผมไม่รู้ว่าใครสอนมายังไงแต่สำหรับผมการจับมีดเราต้องเอามือของเราจับมีดอย่างนี้และเราต้องเอานิ้วชี้ของเราทำอย่างนี้เพื่อเป็นการ control น้ำหนักในการลงน้ำหนักของตัวมือและมีดจับอย่างนี้ได้ไหมจับได้แต่ปัญหาคือเวลาคุณสไลด์ไปเนี่ยบางครั้งมันจะมีเอ็นเอียงซ้ายขวามันต้องมีตัว stabilize นิ้วชี้ของเราคือ stabilize ชั้นดีเพื่อเป็นการ command ว่ากูจะหั่นตรงๆนะเราจะไม่บิดไปทางซ้ายมันจะบิดลำบากนี่คือ stabilize ชั้นดีของมนุษย์นะครับนิ้วชี้นี่เองมึงมาเข้าไปใกล้ๆดิแล้วมึงก็มาจับไม้ให้กูยื่นอ่ะมือมึงยาวมานั่นแหละเราต้องเอามือของเราเนี่ยมั่นคงหน่อยจับเงี้ยมั่นคงหน่อยแล้วหั่นเวลาเขาหั่นกันเนี่ยทำไมที่เขาหั่นเร็วๆได้เพราะว่านิ้วกลางของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือน safety เบาๆเราไม่มันเนี่ยมันจะไม่มีทางโดนนิ้วชี้เราแน่นอนไม่โดนขอบเล็บแน่นอนเพราะว่าตัวก้านนิ้วเนี่ยมันดันไว้ก่อนเขาถึงหั่นกันเร็วๆได้เขาถึงจับกันเร็วๆได้แต่ผมเนี่ยอาจจะยังไม่เซียนขนาดนั้นต่อไปเวลาหั่นหมูเราจะต้องข้อแข็งๆหน่อยจับแข็งๆจับมั่นๆอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยตัวเองอย่าปล่อยอย่างนี้นะเราจะหั่นอย่างที่บอกความหนาประมาณนึงจับงี้จิกไว้จากนั้นคุม stabilize ดีๆเราจะมีกะระยะก่อนเมื่อเรากะระยะได้ประมาณนึงแล้วว่าเราจะหั่นประมาณนี้จากนั้นเราก็ทำการชูก้านนิ้วออกมาจากนั้นก็เริ่มทำการหั่นเลย หั่นเราจะหั่นแบบไหนก็ได้เราจะหั่นแบบสไลด์อย่างนี้ก็ได้หรือจะหั่นอย่างนี้ก็ได้มันไม่มีถูกผิดครับไม่ต้องซีเรียสมากนะกูบอกแล้วอย่าไปอินตามหนังเรื่องนั้นอย่างนี้สมมติถ้าคุณหั่นหนาเกินไปใช่ไหมคุณก็แค่แบะออกแบะออกก็ทำอย่างนี้มือเนี่ยอย่าปิดอย่างนี้นะเพราะไม่งั้นมันจะเข้าสันมือคุณต้องเอามือวางเบาๆจากนั้นคุณก็เอามีดคุณอะบาดลงอย่างนี้อย่าบาดขึ้นนะแม่งเข้ามือกูแน่นอนบาดลงอย่างนี้บาดลงพอให้มันเปิดทางได้พอมันเริ่มเปิดทางได้เสร็จปุ๊บคุณก็เริ่มเอามือแบะออกมาจากนั้นก็ทำการ หั่นมีดอย่าสวนมือตัวเองต้องหั่นมีดลงเสมอ นี่มันก็จะได้ความหนาประมาณนึงกำลังดีเนี่ยเหมาะกับการที่จะกินแบบไม่ต้องใช้มีดครับเนื้อมันจะละลายกำลังดีเราใช้ช้อนนี่ได้โอเคเรามาเริ่มหั่นกันเลยดีกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเราเอามันออกก่อนนะครับมันเยอะเกินไปไม่ดีนะครับผมมีสูตรหนึ่งบอกไว้ก่อนว่าทำอาหารน่ะอย่ากลัวไฟอย่ากลัวร้อนมือต้องสะอาดแล้วก็อย่าเสียดายของอันนี้ point สำคัญใช่ครับบางคนไอ้เรื่อง budget จะใช่แต่บางอย่างในเรื่อง material หรือบางอย่างที่มันไม่จำเป็นหรือมันจะมีผลที่ทำให้เราเนี่ยมีผลกระทบต่อร่างกายว่าจะเลี่ยนจะอ้วกแล้วเสียดายเนี่ยบางครั้งเอาออกก็ได้ครับอย่างเช่นมันอย่างเงี้ยเขาอาจจะเอาออกมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่ามันยังหนาเกินไปอย่างเงี้ยมันเงี้ยหนาเกินไปเราตัดออกนะครับเราก็อาจจะแต่งนิดนึงอย่างเงี้ยถ้าเราดูแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วก็ไปต่อ เวลาเนี่ยคุณลงน้ำหนักใช่ไหมคุณได้ safety มี safety แล้ว stabilize ทำงานจากนั้นคุณทำการลงน้ำหนักเนี่ยเลื่อยก็ได้หรือถ้าคุณกลัวการเลื่อยคุณก็แค่สไลด์เอาสไลด์เอา ต่อไปเสร็จเรียบร้อยนี่คือ texture ของหมูมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนหมูสไลด์แต่หนาหน่อยขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มการหมักมาเรามาเตรียมเครื่องปรุงในการหมักกันนะครับ ตอนนี้ภาพอาจจะ drop ลงนะเพราะว่าความจุมันเต็มเมื่อกี้ผมลองถ่าย 4K 60 fps สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 128 แม่งเอาไม่อยู่นะครับงั้นก็ 60 เหมือนเดิมแหละใครจะไปรู้ว่ารายการนี้คนชอบเยอะนึกว่าแบบกระปะปลายขำๆกระจ้องกระแจ้งทั่วไปก็นานๆที่ทำแม่งเหมือนจะเป็นคอนเทนต์หลักแล้วนะเพื่อน <laughs> เครื่องปรุงที่เรามีวันนี้นั่นก็เอาเฉพาะส่วนผสมหลักก่อนนะอย่างหลักอย่างแรกหมูอบสับปะรดต้องมีสับปะรดครับสับปะรดจะทำให้หมูมันนุ่มและหวานน้ำในสับปะรดจะทำให้มีสารเหี้ยสักอย่างที่ทำให้แม่งหมูอร่อยขึ้นและนุ่มขึ้นนะครับต่อไปน้ำมันหอยอันนี้จะทำให้กูจำไม่ได้ว่าคนแก่เขาสอนมาน้ำมันหอยอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับหมักจะทำสเต็กหรือจะเป็นพวกทำเสือร้องไห้หรือหมูหมักไอคอหมูย่างน้ำมันหอยคือ the best ต่อไปน้ำตาลหวานครับเอามาปรุงนิดนึงนะครับอันนี้เป็นคล้ายๆเหมือนคนอนะครับเป็นอารมณ์เหมือนรสดีรสดีรสดีจะทำให้รสชาติของตัวหมูเนี่ยมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะใส่มากเกินไปจะเค็มใส่นิดเดียวและต่อไปครับผงชูรสมีไว้ทำอะไรถ้าเกิดคนอรสดีเอาไม่อยู่ผงชูรสเท่านั้นคือคำตอบต่อไปนี่ส่วนเสริมครับส่วนเสริมที่ผมจะใช้เพิ่มเติมนั่นก็คือพริกไทยดำครับเพิ่มความหอมๆของพริกไทยดำเพิ่มขึ้นมาหน่อยและอย่างคือออริกาโน่ครับในการดับกลิ่นอันนี้มีก็ได้หรือไม่มีก็ได้5อย่างเนี่ยต้องมีอร่อยแน่ๆอร่อยแน่นอนถ้าคุณทำถูกต้องเริ่มหมักกันเลยดีกว่าหอยนางรม ประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อ1กิโลแต่แม่งใกล้หมดแล้วใส่เยอะไม่ได้แต่แม่งเค็มน้ำตาลไม่ต้องใส่มากเพราะดูจากท่าทางแม่งน่าจะหวานอยู่แล้วอันนี้ใส่พอเป็นพิธีคนอรสดีก็ประมาณครึ่งช้อนพอพริกไทยดำออริกาโน่เพิ่มความเป็นฝรั่งนิดนึงพอเป็นฝรั่งเสร็จปุ๊บก็จบด้วยอูมามิใส่มากเกินไปมันจะทำให้รสชาติที่เราปรุงไปทั้งหมดเสียหมดนะครับเอาจริงๆเพราะมันจะโดดรสชาติทุกรสชาติโดดขึ้นมาพอมันโดดมันจะกลายเป็นเค็มปลาแรมปลาแรมนะครับฉะนั้นอย่าใส่มากใส่พอขำๆก็พอและหัวใจสำคัญของหมูอบสับปะรดนั่นก็คือสับปะรดครับเราไปหาซื้อมาได้ก็สับปะรดอะไรก็ได้หามาได้ไม่ต้องซีเรียสขอแค่มันมีน้ำก็พออย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปได้เวลาใส่ถุงมือแล้วนะครับไม่มีหมักหมูมือเปล่าแล้วนะครับเราต้องใส่ถุงมือในการบีบน้ำนะครับถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ยน้ำในตัวสับปะรดมันจะกัดมือบางคนแพ้นะครับหรือมันจะซึมอยู่ในตามซอกเล็บซอกมือแล้ว มือหอมอ่ะหอมจนหวานบางครั้งถ้าคุณล้างมือไม่สะอาดมันกัดนะครับมันมีกรดนะครับเนี่ยวิธีเราก็กำไว้ประมาณนี้แล้วเราก็บีบเราพยายามอย่าให้เนื้อสับปะรดเนี่ยเราเอาแต่ตัวน้ำนะพยายามอย่าให้เนื้อสับปะรดตกลงไปในตัวหมูมากนะครับเพราะว่าเวลาเราไปตั้งกระทะเดี๋ยวมันไหม้แล้วมันจะโอ้โหมันจะดำเลยนะครับก็มีได้นิดนึงแต่อย่าไปมีมากนะครับถามว่าเราใช้สับปะรดเยอะไหมสมมติว่าถ้า1ลูกเนี่ยคุณใช้ประมาณสัก1/4ของลูกแต่สำหรับผมเนี่ย1กิโลเนี่ยมันจะใช้หมดเลยนะครับ เพื่อความนุ่มยิ่งใส่มากมันก็นุ่มมากแต่มันมีข้อเสียนะนุ่มมากเกินไปเนื้อชิ้นเล็กจะยุ่ยแล้วขาดไปกับกระทะเลยกำลังดีดีกว่าคุณถ้าคุณไม่รู้กำลังดีคืออะไรก็1/4ของลูกแล้วกันแล้วถ้ามันยังนุ่มไม่พอรอบหน้าค่อยเพิ่มอีกนะครับต่อไปเราจะเริ่มหมักนะครับก็อย่าลืมใส่ถุงมือนะครับเราแนะนำให้ใช้มือนะครับเป็นการนวดนวดคลึงคลึงวิธีการหมักเนี่ยบีบบีบคลึงคลึงขยี้ขยี้คิดถึงตอนที่เรากำลังจับนมตัวเองแล้วคลึงนมตัวเองชิบหายแล้วมันติดทะลึ่งเกินไปเอาเป็นว่าตอนล้วงแล้วกันชอบบอสุมเจ้าชอบบอมึงอ่ะชอบไหม
ชอบมากครับ
คิดสภาพเหมือนตอนที่เรากำลังเอามือยียียีแล้วก็ควักขึ้นควักขึ้นแล้วยีควักขึ้นควักขึ้นแล้วยีเป็นการคลุกส่วนผสมให้เข้ากันคลุกจนเรารู้สึกว่าส่วนผสมเนี่ยมันมิกกำลังดีแล้วเนี่ยมันก็จะชุ่มๆนิดนึงแล้วมันก็จะข้นๆนิดหน่อยด้วยการผสมของสับปะรดขั้นตอนการหมักคือการรอครับต้องรอให้ส่วนผสมมันเข้ากันต้องรอให้เนื้อหมูกับสับปะรดมันผสมรวมกันเอาเราก็วิธีการคือเราจะเอาเข้าตู้เย็นไว้สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วเราค่อยมาทำกันจะพูดก็พูดมันเหมือนจิ้มจุ่มสูตรโบราณที่ถ้าต้มนี่ใช่เลย ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับผมแนะนำให้คุณหาถุงพลาสติกสะอาดๆมาครอบในตัวภาชนะแล้วค่อยเข้าตู้เย็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะฟุ้งไปทั่วตู้เย็นและที่สำคัญก็คือเดี๋ยวเหงื่อตู้เย็นจะไหลมาโดนหมูและทำให้มันอาจจะสกปรกหรืออาจจะรสชาติไม่ดีอาจจะท้องเสียได้นะครับฉะนั้นหุ้มไว้กันไว้ดีที่สุดครับ ผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ก็น่าจะหมักคลุกเคล้าได้ที่แล้วเรามั้งแล้วก็เย็นกำลังดีการที่เราเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยมันจะทำให้ลืมจำไม่ได้ใครรู้ก็มาเม้นบอกด้วยแล้วกันจำไม่ได้จริงๆแต่จำได้แค่ว่าถ้าเอาไว้อุณหภูมิปกติเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเราไปตั้งกระทะแล้วทำกันดีกว่ากระทะที่เราจะทำหมูอบสับปะรดเนี่ยรอบนี้เราใช้กระทะอะไรก็ได้อันนี้ยืดหยุ่นเลยจะเทฟลอนก็ได้ถ้าปริมาณน้อยแต่รอบนี้ผมทำปริมาณเยอะเนื้อ8ขีดของเราเนี่ยเราจะทำให้มันเสร็จภายในครั้งเดียวเราเลยจะใช้กระทะที่มีพื้นที่เยอะหน่อยก็คือกระทะวอกนะครับเพราะว่ากระทะวอกเนี่ยความสุกมันทั่วถึงแล้วก็มันใหญ่มันสามารถลงเนื้อครั้งเดียวแล้วมันสุกได้ภายในการทำครั้งเดียวนะครับเราเปิดไฟแรงก่อนวอร์มสักประมาณครึ่งนาทีนาทีนึงจากนั้นแล้วเราก็ลดไฟใช้ไฟต่ำสุดสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็สำคัญในระดับหนึ่งนะครับเราควรมีฝาหรือภาชนะในการปิดเพราะเวลาลงเสร็จปุ๊บเราต้องเอามาปิดเพื่อให้ความร้อนมันวนแล้วก็จะสุกทั่วถึงกันโดยง่ายนะครับเมื่อเราเตรียมกระทะร้อนประมาณนี้แล้วเราก็ลดไฟลงเกือบจะต่ำสุดต่ำมากเดี๋ยวนานเกินไปแต่ถ้าสูงเกินไปไหม้นะครับใช้ไฟแรงไหม้ทันทีนะครับแล้วส่วนผสมพวกนี้มันติดไฟง่ายแล้วมันจะทำให้ไหม้โอ้โหล้างกระทะลำบากอันนี้เราทำแบบอย่างง่ายโดยที่ไม่ต้องล้างกระทะให้มันเมื่อยมากนะโอเคลดไฟต่ำลงใกล้จะเกือบสุดนะครับจากนั้นเราลงน้ำมันรอบนี้เราใช้น้ำมันปาล์มครับมันจะเป็นกึ่งทอดเบาๆอ่ะเนาะแล้วก็เราชโลมนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะมากนะเพราะว่าตัวสันคอหมูเนี่ยมันมีมันเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะคายความมันออกน้ำมันไหลเพียบเลยแหละเดี๋ยวมันก็ process ในการจัดการของมันเองโดยอัตโนมัตินะครับเหมือนเดิมครับเวลาเราลงอาหารเนี่ยเราไม่ต้องลงจากสูงๆลงต่ำๆลงช้าๆลงเบาๆมันไม่กระดอนมือมันไม่สะดุ้งมือแน่นอนฉะนั้นเริ่ม พอเราลงเสร็จปุ๊บเราก็แบะเขาออกแบะให้เขาเนี่ยอยู่ทั่วๆกันทั้งกระทะเราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้แล้วหาฝามาปิดรอเลยประมาณ15นาทีแล้วมาพลิกด้านผมจะบอกว่าขั้นตอนที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่ขั้นตอนที่ถูกต้องบางคนอาจจะค้านได้เลยนะครับว่าหมูอบมันควรเข้าเตาอบมันควรเข้าพวกหม้อแรงดันหรือไม่ก็ไมโครเวฟหรือเตาย่างเตา grill อันนั้นคือได้หมดคือผมต้องเข้าใจก่อนว่าในมุมมองของผมหมูอบไม่จำเป็นจะต้องเข้าเตาอบมันแค่คือการอบเอาความร้อนเข้ามาให้ทั่วถึงน่ากินก็พอมันไม่จำเป็นจะต้องแบบยึดอะไรเป๊ะๆก็ได้เหมือนไอ้คำว่าทอดเราสามารถทอดในไหนก็ได้ทอดในหม้อทอดทอดในกระทะทอดในอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากที่มันให้มันทอดได้นะเราใช้ไฟต่ำแล้วก็รออย่างเงี้ยมันก็เปรียบเสมือนหมูต้มปกติเองเพราะว่าน้ำมันคายออกมาแล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นตัวหมูเนี่ยมันจะออกแนวขาวๆเหมือนหมูต้มแล้วทำไมเราไม่เอาไปต้มเลยถ้าเราเอาไปต้มเลยเนี่ยส่วนผสมของน้ำที่เราหมักไว้ทั้งหมดเนี่ยมันจะจางออกไปหมดเลยแต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ถ้าต้มก็จะเป็นจิ้มจุ่มไงมันจะ feel จิ้มจุ่มแต่นี่มันจะเป็นเหมือนการทอดแต่มีน้ำเยอะหน่อยมันก็จะกลายเป็นเหมือนการอบ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปไหม้นะครับกระทะไหม้ของทุกอย่างไหม้แล้วก็จะดำแล้วก็ไม่สวยไหนคุณมาดู คุณเห็นไหมว่ามันจะเป็นเหมือนต้มไหมมันจะเป็นเหมือนแบบว่าหมักสับปะรดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเริ่มคลายน้ำออกมาแล้วคุณจะสังเกตว่ามันจะมีของน้ำในตัวหมูออกมาเป็นขุยๆอารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนทำราดหน้าครับราดหน้าก็จะประมาณนี้แต่ราดหน้าจะใส่แป้งนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงส่วนผสมแบบนี้นะแต่หมายถึงการที่เขาทำก็จะประมาณคั่วๆประมาณนี้ใส่น้ำมันลงหมูแล้วให้หมูมันคลายน้ำแล้วก็ตามด้วยแป้งมันจะคล้ายๆราดหน้าแต่นี่ไม่ใช่เราจะรอประมาณสัก 10-15 นาทีจากนั้นเราก็เริ่มพลิกด้านนะครับถ้าบางคนใจร้อนก็เพิ่มไฟนิดนึงแต่อย่างที่บอกมันจะไหม้ทำยากแต่นี่คือสูตรเนี้ยทำได้เกือบทุกคนทำออกมา process มาจะเหมือนกันหมดบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่ร้อนพอใส่น้ำมันเพิ่มผมแนะนำว่าอย่านะเพราะถ้าใส่น้ำมันเพิ่มเดี๋ยวพอเบ็ดเสร็จในตอนที่มันสุกเนี่ยมันจะคายน้ำมันออกมาแล้วมันจะโอ้โหเจิ่งนองไปหมดเลยแล้วก็เลี่ยนนะฮะผ่านไปแล้ว10นาทีนะครับแล้วเราก็พลิกด้านไปเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าตอนแรกเราบอกให้ใจเย็นนะครับจริงๆการทำขั้นตอนเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับ หิวแล้วว่ะ ช่างแม่งเปิดไฟแรงแม่งกูหิวแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าไงนะเราอย่าใส่น้ำมันเพราะว่าเดี๋ยวมันคายช่างแม่งมามามาสเต็กสเต็กสเต็กไอ้ที่กูบอกต้นคลิปก็ช่างแม่งแล้วกันนะกูหิวแล้วเรามาทำสเต็กหมูใส่สับปะรดนิดนึงดีกว่า ตอนนี้คุณเห็นไหมฮะแม่งน่ากินไหมโอ้แม่งสวยมากเลยแต่มันติดอย่างเดียวกระทะแม่งดำเรียบร้อยขั้นตอนนี้สำหรับในกรณีที่คนหิวนะครับใครที่ใจไม่เย็นพอคุณเอาสูตรหมักของผมไปใช้ได้แล้วก็เปิดไฟแรงแม่งเลยผมว่าเสร็จละปิดไฟเรามาใส่จานจัดจานพยายามหยิบเฉพาะส่วนเนื้อหมูไว้นะครับพวกน้ำทิ้งไว้ในกระทะนั่นแหละ เสร็จแล้วนะครับกับหมูอบสับปะรดแบบเร่งด่วน อันนี้คือเรารอแป๊บนึงนะครับ เราต้องรอให้เขาคายน้ำก่อนนะครับเนี่ยต้องรอประมาณ5นาที10นาทีอย่าเพิ่งกินนะครับรอเขาคายน้ำแล้วเราก็เอาน้ำเขาเนี่ยไปลงกับกระทะ คืออย่างนี้มันจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือถ้าเราใจเย็นนะน้ำจากตัวเขาเนี่ยเราสามารถเอาไปทำเกรวี่ต่อได้คือเหมือนน้ำซอสนะครับคือใส่ซอสมะเขือเทศแล้วเติมน้ำตาลกับผงชูรสนิดนึงก็คือเป็นน้ำซอสราดสวยๆตึงๆแต่อันนี้คือเรารีบไปหน่อยแล้วเราใส่น้ำมันเพิ่มไปด้วย ถ้าเราเอาน้ำตรงนี้ไปทำเกรวี่รับรองเลี่ยนนะครับผ่านไปสักพักหนึ่งคุณเห็นไหมเนี่ยเขาจะคายน้ำออกมาส่วนใหญ่ไม่ใช่น้ำหรอกน้ำมันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นสันคอหมูนะเขาจะต้องคายน้ำมันออกเราก็ต้องรอนะครับแต่บอกเลยว่าส่วนนี้คือ the best โอเคเสร็จเรียบร้อยมาเรามาเข้าสู่การชิมกันเลยดีกว่า ส่วนนี้แหละ เลี่ยน มึงแดกดูอร่อยไหม
หมูนุ่มพี่
ไอ้เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่หรอกมาดูนี่ดีกว่า ไข่ล้าง